ติ๊ก เอาชิเอา เอาละครับแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านนะที่ผมMISASHIและนี่คือเกม Five Nights at เอ่อ Freddy's นะฮะ ใช่ฮะมันเป็นแฟนเกมของซีรีส์ fnaf นะครับ โอเคก่อนจะเริ่มผมขอแนะนำตัวละครก่อน นะครับผมเพิ่งเล่นไปคืนแรกนะฮะบอกตามตรงก็ค่อนข้างง่ายฮะแต่ก็ผ่านยากชิบหายเลย นี่ครับตัวแรกเป็น Friedrich คล้ายๆเฟรดดี้นะครับ แต่มัน ดีไซน์ค่อนข้างแปลกนะฮะแต่เป็นดีไซน์ตัวดีที่ผมค่อนข้างชอบ อันนี้ฮะ อะไรอะ บาน เบอร์เนตนะฮะเบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ด ไอ้หุ่นมันกันจอมพลังเลยวะ กันจอมพลังของพิพสุ อันนี้นะ ชิกไม่ชิกไม่ใช่ชิกะไอคาร่าฮะ ส่วนอีกตัวยังไม่ปลดล็อกฮะ โอเค นี่นะครับประตูของเกมนี้จะไม่ได้ใช้ประตูมันจะใช้เป็นเลเซอร์แทน กินพลังงานชิบหายเลย อะไร อะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว กูยังไม่ทันอ่านเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ อุณหภูมิสูง เอา เวท เมื่อกี้เนี่ยฮะ ผมต้องอบพิซซ่าฮะ คือวิธีรับมือของเกมนี้คร่าวๆนะครับคือไอเนี่ย ไอชิก้าเนี่ยมันจะมาทำอาหารตรงนี้นะครับแล้วเราก็ต้องอบพิซซ่าไว้ให้มันนะฮะ ส่วน ไอตูดนี่ผมยังไม่รู้นะฮะ ฟันยังเหยินเลย อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับมันคล้ายๆตัวอะไรมันคือฟ็อกซี่ฮะ จริงๆถ้ามันไม่มีหูก็ไม่มีขาเนี่ยผมนึกว่ากลางปลาเหมือนกัน ส่วนวิธีรับมือก็เนี่ยครับสปินถ้ามันหยุดหมุนมาแล้วแค่กดสปินไว้เพราะไอ้นี่มันค่อนข้างหลงไหลสปินนะ อ้าวไม่ นะครับเพราะถ้าเราไม่คอยอบพิซซ่าไว้ให้เขาเขาก็จะมาทำแดกเองฮะ ทำแดกเองไม่ว่าแม่งทำไฟไหม้ซะอีก แล้วพี่กันจอมพลังกูไปไหนเนี่ย เวรละอุ้ยเชี่ย เนี่ยถ้าสำหรับใครที่เพิ่งเล่นเกม fnaf นะครับแล้วจะไม่รู้ยังไม่อยากเล่นภาคต้นฉบับเพราะมันน่ากลัวผมแนะนำภาคนี้นะ อ่าพิซซ่าแม่งเสร็จละ What อะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวดู เชื่ออะไรเนี่ย คือเอา อะไรคือให้กูโดดเหรอ อ๋อ เชื่ออะไรเนี่ย อันนี้คือมินิเกมใช่ไหม ไอ้สัตว์พุ่งเป็นซูเปอร์ไซย่าเลย อะไร เอาปลดล็อก achievement ฮะซูมซูมซูม ไอ้สัตว์นิ้วเกือบล็อก เอาแล้วกูเริ่มคืนสองใหม่
A few moments later.
เกมก็ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่บางทีแม่งก็เอา อย่าแตะได้ไหมวะ โอ้โหแม่งเต็มเฟรมเลย ผมจะมองสกรีนรอบหน้าแม่งก็ไม่เหมือนบอนนี่เลย แม่งเหมือนแรดผสมกระต่ายเลยไม่มีหนอนเลย หนอนหรือเขี้ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาพิซซ่าเสร็จ มันมันไม่ต้องทำอะไรทำแม่งเลยพิซซ่าเนี่ย พลังงานก็จะหมดไอ้สัตว์เพิ่งตีหนึ่งเอง ขยันมาจังน้องบอลเอ้ยเบอร์เนตเบอร์นาร์ด ยังสปินอยู่นะฮะ โอ้ endoskeleton รับมือไงวะ ไอ้เชี่ยแม่งลืม
Two hours later.
เอ้ย อืมอืมอ๋อรับมืองี้เนี่ย ทำพิซซ่าโอเคไอ้ชิต แม่งเฮ้ย สวัสดีครับพี่ พี่เพิ่งหลอกผมได้ไหมอะ แต่ผมไปสปินให้เลย ส่งฟรีเลยสิบครั้งเอา ไอ้เหี้ยแม่งกำลังกีตายชัดเลยเอาตายก็ตายเอา เฮ้ย เอาหลอกสิ ทำไมหลอกอีก เอาสปินเลยเอาเอามันกลับไปปะเออ อย่างนี้เรียกรอดไหม ไฟไหม้เหรอเอ้าชิต พิซซ่าเสร็จแล้วครับ แม่งไอเอนโดมาได้วะ บอสพิงเกอร์แม่ง ไปไหม ไม่ไป โอ้ชิตสปิน สปิน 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 โอเค อย่างน้อยฟ็อกซี่ภาคนี้ก็มาแบบมีมารยาทนะ ติ๊ก